สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมฝักบัวใบเตย สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถทำขายได้ ขอบเนี่ยกรอบแล้วก็ตรงกลางพองนูน นุ่ม หอมหวานพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการผสมแป้งกันเลย แป้งข้าวเจ้า 100 กรัมค่ะ ต่อด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ดาวฟ้านะคะ 50 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา คนของแห้งให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วใส่หัวกะทิกล่องลงไป 25 กรัม สุดท้ายน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ 170 กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ถ้าน้ำตาลทรายละลายแล้วเนี่ยสามารถไปทอดได้เลย แต่อันนี้วิพักไว้ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ เวลาเราทอดก็ตั้งกระทะเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอด ใส่น้ำมันพืชในระดับที่ท่วมๆขนมนะคะ คนแป้งทุกครั้งและหยอดลงไปเลยค่ะ ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ร้อนได้ที่หยอดลงไปแล้วปล่อยนิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ รอให้ขอบของเขาเนี่ยขึ้นกรอบขึ้นเหลืองนะคะ เศษที่ลอยๆมาก็สามารถตักออกได้นะคะ เวลาเราหยอดเนี่ยให้หยอดให้นิ่งที่สุดค่ะ แล้วมันจะไม่มีเศษนะคะ เดี๋ยวทำไปก็จะชำนาญไปเอง เห็นไหมคะ ผ่านไปแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มพองนูนขึ้นมานะคะ ใต้ล่างเหมือนกันที่ก้นกระทะเนี่ยก็นูนลงไปเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ขอบขึ้นเหลืองเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีค่ะในกระทะนะคะ ตั้งแต่หยอดแป้งเลยอะค่ะ 1 นาที อันนี้วิจะไม่เร่งสปีดเลยนะคะ ให้ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย นี่นะคะ ขอบเหลืองแล้วเราก็พลิกกลับเห็นไหมคะ ใต้ล่างที่พลิกกลับขึ้นมาก็นูนเหมือนกัน ทรงสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย กระทะเนี่ยต้องใช้เป็นแบบว่าทรงก้นลึกแบบนี้เท่านั้นนะคะ ก้นแบนๆนี้ใช้ไม่ได้เลยค่ะ สุกแล้วทั้งสองด้าน เราก็เอาพาดพิงไว้ตรงขอบกระทะเนี่ย ให้น้ำมันมันสะเด็ดลงไปนะคะ สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยเลยค่ะ ชัดๆเลยนะคะ เอามาพักไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ อุ่นๆนะคะ ลองฉีกดู คือมันนุ่มนะคะ มันกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความหวานเนี่ย หวานพอดีเลยค่ะ หอมใบเตยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ วิรับรองว่าคืออร่อย สามารถทำขายได้แน่ๆค่ะ ทำกินได้ ทำขายดี ลูกค้าติดใจแน่นอน สำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ